สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to APM Channel มาพี่น้องมากินข้าวนำแม่พันธุ์ อันเบ้า welcome แล้ววันนี้ก็ต้องมาเห็นผ้าเขาได้พี่น้องผ้าเขาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ามีหยังบ่ตี
แซ่บๆจ้า น้ำโค้กใครเปิด
โอ้ของเขา
มื้อนี้
ของเขา
อันน้ำจิ้ม ห่อผักได้อพี่น้องห่อผักกับหมูสามชั้นพี่น้อง
น้ำจิ้มห่อผักแซ่บๆจ้า
แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อน้ำจิ้มทำเองค่ะอร่อยเองทำเองอร่อยเองกับหมูสามชั้นค่ะ อันนี้เส้นเด้อพี่น้องห่อเส้นเส้นก็มีจ้าข้าวเหนียวก็มีผักเป็นสวนคือเก่าจ้าพี่น้องข้าวเหนียวก็มีเส้นก็มี มาพี่น้อง
มันมีข้าวเหนียวก็มีเด้อพี่น้องเด้อ มาทำกัน
<coughs> มากินนำกัน
แซ่บๆ Deliciously. I didn't get my video yet, but that's fine.
Yeah.
It's alright. Hi everybody, welcome to APM channel again, guys. Today we have steamed belly, pork belly right there, and we eat with vermicelli noodle, which is over there. Honey, can you show the my friends like that?
Yeah, I already.
And we have spicy and sour sauce right there. We eat with together, and we also have smashed spicy sauce over there too. We have fish fillet deep fry right over there, and we eat with fresh veggie right here, guys. One like, one share is mean a lot for us, guys. Thank you for like, for share, and subscribe. Let's eat together.
มาเด้อพี่น้องมา
Let's go.
ปลากระแซ่บแซ่บไปถูกเอาวะ ปลาไหม
Yep.
โอ้
Of course. Thank you, baby.
มาพี่น้องมากินของกันก็จะอื่นในพันก็ขอขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณคนทุกการกดติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้ะพี่น้องเด้อ กินไปคุมไปตามสไตล์แม่พันธุ์
กินไปคุยไป
บ่ว่ากันนะพี่น้องเนาะ
แซ่บๆจ้า แต่
เฮ็ด
กินหมูอยู่ใช่ไหม
แซ่บแล้วก็เฮ็ดโลด แซ่บแน่นอนพี่น้อง อร่อยแน่นอนจ้า
อร่อยแบบตาเหลือกเลย พี่น้อง คำแรกแห้งหมาน จัดไปสวยๆงามๆ
มาเด้อจ้า เพื่อให้ได้กินข้าวก็หาข้าวมากินนำกันได้อพี่น้องเด้อ แซ่บบ่ลูก เผ็ดบ่ เผ็ดบ่
พอดี
เข้ากันเลยใช่ไหม
อือฮะ
มาเด้อพี่น้องห่อผักจังซี่แซ่บๆ แซ่บ เอาเป็นไงกับโอ้
Garlic.
อือหือ
ผักแก้วอยู่สวนพี่น้อง ผักแก้ว น่าดิ
อื้อหือไม่ได้กิน ไม่ทำกินนาน คือว่าพี่น้องคือหรือ ปึ๊บ ใครอยากกินด้วย
เจ้าของจับบ่ได้
ดักแด้ได้พี่น้อง
ยายเหรอ มาได้ยาย มาเบิ่งคอยกินเด้อยายเอ้ย
มันค่อยกินเขาแล้วพี่น้องค่อยหิวเขา
อืมพี่น้องสองชิ้น Double pork belly guy อ๋อ
มันก็เกี๊ยวเขียวจ้า
อืม
น้ำจิ้มแม่ก็ แซ่บหอมของเงา
อืม
สลัดนี่ซื้อไม่ได้ใส่ว่าคือตัวน้อยๆ
อืม
เลมอนฮิล
พูดก็มา
เอา แต่หึง
ได้บุญแม่
ป้าดแม่นว่าเหมือดแล้วพวกล่างกินตะเกีย
ลายกระโดด
คือซื้อมาอยู่สมัย
อืม
ล่างได้กับบ่ได้ หนูบอกว่ามันมีอยู่แม่จะซื้อมาสองอันนู่นหนูบอกเออแล้วแม่ก็เอามาแค่อันเดียว
อ๋อ อืม นี่เราไปกับแม่เหรอ
อืมเลมอนฮิล2 อาทิตย์แล้วก็2 อาทิตย์
อยากให้แม่ปลูกเองอยู่ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ ทำไหมแม่เราทำสวน
ปลูกลงพื้นบ่ได้ แม่งกินเมื่อ
อ้าว เรายกมาอย่างนี้เลยแล้วเอาตะข่ายมาคุมอะไรเงี้ย
ต้องโยกขึ้น
ปลูกกินเองแม่งเลย
อืม
แม่งกินพี่น้อง พอขึ้นมาหน่อยๆก็แม่งกิน
เดี๋ยว
แม่งวันก็กินผักด้วยพี่น้อง
อืม
แม่งหลายหลังบ้านแบบพันแม่งหลาย
ธรรมชาติไง มีห้อยอะไร ที่นี่มีห้อยผึ้ง
อืม
เอามีเห็นดีตัวดูผึ่ง
อืม
มันเป็นผสมเกสรมันก็ติด
อืม
แม่เห็นยานแต่บ่มีผึ้งเห็นบ่ปีนี้อัน ต้นบักส้มแม่พันธุ์บ่มีผึ้งไปจับแม่พี่น้องบ่เป็นเลยจ้ะ
เนาะ
อืม
อุ้ยไป deliver mail อื้อหือเดินหมุนไปหมุนมา
หันบัก คันเพิงบ่มีคันเพิงบ่มีมาจับมันบ่ค่อยเป็นเด้พี่น้องต้องมีผึ้งจับมันก็จังสิเป็นลูกดกดก ปีนี้บักส้มต้นส้มแม่พันธุ์เป็นประมาณ7-8หน่วยเลยพี่น้องแต่ว่าหวานหวานเด้อจ้าบักส้มต้นนี้ หวานมันได้พันธุ์มาจากอัน บ้านเฮาจ้า
สุดยอด ก่อนงานวันเกิดอุ้ยลุงปุ้ยได้กินเนื้อเสืออยู่ไหมครับ
อ่าเขาซื้อกุ้งอะไรทุกอย่าง
อืม อืม
ประเทศไทยก็เปลี่ยนแปลงหลายเนาะ
อือฮะ
แต่ไม่ยังเป็นหยัง เป็นกำลังใจทุกคนเด้อพี่น้อง จะมันยังเป็นหยัง
พี่น้องที่อยู่ใกล้ชายแดนก็ ระวังด้วยนะครับ
อือฮึ จะมันยังเป็นหยัง แซ่บ
อืม
สุดยอดเลย
อืม Sorry baby
น้ำจิ้มแม่อร่อย บ่ต้องปรุงยาก
ใช่
ใช่เลยแม่
ถูกใจจอร์ดอ่ะ
อือฮึ อือฮึ
อืม
ข้าวผัดไปพี่น้อง แบบอีก
เด็ด
แซ่บ ต้องเคยกินเบิ่งแล้วพี่น้อง แม่มจิ้มถั่วตัดแซ่บ แล้วไม่ต้องใส่ถั่วเยอะ ให้มันออกแบบเนี่ยก็ให้มันออกเป็นรสอัน ซีฟู้ดไหมจ๊ะพี่น้องแซ่บมันจะไปตัดกับ อันหมูสามชั้นพอดีไหมพี่น้อง แม่พรรณสิกินต่อได้ยะจ้าย่านคลิปมันยาวบ่อยาก ย่านพี่น้องอันนั้น แม่พรรณก็ขอขอบคุณนะพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการกดติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยค่ะ Thank you everyone. Thank you all my friends in the world. Thank you so much for joining with me. Thank you for subscribe and like and share for APM Channel. See you next. Bye bye ค่ะ
บ๊ายบาย
Bye bye.